เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ GAMING นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Summoners War Chronicles กันอีกแล้วนะในส่วนของหัวข้อคลิปวันนี้นะครับผมในช่วงวันที่ 23 นี้นะครับจะมีอัปเดตใหญ่ขึ้นมาแล้วก็จะมีทางด้านของบอสนะครับหลายคนเนี่ยคงทราบกันดีแล้วเนาะก็คือบอสปราสาทเงาขาวนั่นเองนะครับผมผู้เล่นใหม่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าบอสเงาขาวเนี่ยมันต้องตียังไงต้องปั้นตัวไหนสู้ด้วยหรือว่าจะปั้นตัวอื่นดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยมีคำตอบแน่นอนนะครับก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านรับเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับดูดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับหลังจากที่มีข่าวหนาหูแล้วนะว่าอัปเดตเนี่ยกำลังจะมาวันที่ 23 นี้แล้วใช่ไหมครับมันก็จะเพิ่มอะไรมาบ้างอะเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องของการอัปเดตก่อนอัปเดตแรกที่เพิ่มเข้ามาคือปราสาทเงาขาวนะครับผมจะต่อยอดจากตรงนี้นะต่อจากคุกสายหมอกเลยก็จะระดับยากขึ้นกว่าเดิมอีกใครที่แบบว่าไม่รู้จะปั้นตัวไหนเพื่อผ่านดันนะครับคุกสายหมอกเนี่ยเราสบายๆมาแล้วมาเจอทางด้านของปราสาทเงาขาวเนี่ยเราอาจจะตึงมืออยู่หน่อยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าปราสาทเงาขาวเนี่ยต้องใช้ตัวไหนบ้างแล้วก็ค่าพลังเท่าไหร่ถึงจะผ่านได้นะครับส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยที่มาด้วยกันก็คือในกิจกรรมกิลนะครับผมกิจกรรมกิลเนี่ยอันนี้ใครที่ไม่มีกิลเนี่ยควรเข้าไปอยู่ในกิลด้วยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ monster ระดับแสงกับมืดเนี่ย5ดาวเลยนะใครที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ monster ระดับแสงกับ5ดาวนะครับมาทำกิจกรรม guild raid อันเนี้ยเราก็จะได้ตรงนี้ด้วยแต่ว่าโอกาสที่จะได้เนี่ยก็คงจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับเพราะมันให้เศษเนี่ยอยู่ประมาณ2เศษมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ต้องมาดูกันก่อนว่าเรื่องของกิลเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยก็จะเป็นของ monster ใหม่นะครับ monster ใหม่เนี่ยน่าจะมาแทนจินไฟนะครับเฮลเลดี้น้ำแล้วก็ทางด้านของลิงลมด้วยอาจจะมาแทน3ตัวนี้ตัวที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็จะเป็นนักล่าแวมไพร์นะส่วนเรื่อง stat อะไรพวกนี้เดี๋ยวรอให้เข้ามาทีเดียวแล้วค่อยดูก่อนนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ monster ก่อนแล้วกันนะครับที่แนะนำให้ปั้นแล้วก็เอาไว้ลงดันปราสาทเงาขาวนะว่าตัวไหนควรปั้นบ้างนะครับตัวแรกเนี่ยที่ผมแนะนำเลยนะครับคิดว่าตัวนี้น่าจะโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับก็คือเจ้าสี่ดาวผีน้อยนั่นเองนะครับหรือร่างปลุกพลังเนี่ยลูลูนะ ลูลูเนี่ยตัวนี้นะครับมันจะเป็นในส่วนของการฟื้นฟู HP แล้วก็เพิ่ม def ด้วยนะครับใครที่แบบว่าไปตีบอสบ่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วเราไม่มีตัว support เลยนะเอาเจ้าลูลูเนี่ยไปเล่นแทนได้ครับมันจะช่วยในเรื่องของปลดเอฟเฟกต์ลดพลังด้วยนะอันนี้คือเหมาะกับบอสเลยต้องบอกกันว่า skill ของบอสเนี่ยมันจะโจมตีแบบเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าในทีมเนี่ยมี monster หรือว่าใครสักคนหนึ่งครับตายไปเนี่ย damage จากบอสเนี่ยก็จะเยอะขึ้นด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนที่รับช่วงต่อนะครับเพื่อนที่เหลืออยู่อีก2คนของเราเนี่ยอาจจะไม่ไหวก็ได้นะอันนี้ต้องลองดูนะครับว่าเราเนี่ยจะจัดทีมแล้วก็ตั้งทีมยังไงนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่จะต้องมีในเรื่องของเอฟเฟกต์ลดพลังขึ้นมานะเนี่ยครับมันจะบอกว่าปลดเอฟเฟกต์ลดพลัง1อันฟื้นฟู HP เท่ากับ 28.2% ของ HP สูงสุดของตนเองนะครับก็จะได้ทางด้านของเลือดมาเพิ่มด้วยแต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามัน cooldown skill 28 วินาทีเนี่ยมันนานเกินไปหรือเปล่ามันใช้ mana ประมาณ4หน่วยไงก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่าลูลูเนี่ยเราจะอัพเต็มได้แค่ไหนนะครับอีกตัวหนึ่งที่ไม่แนะนำไม่ได้เลยครับตัวนี้ทุกคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้วนะก็คือจินไฟนั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยก็คงจะ skill เต็มหมดแล้วนะครับแล้วก็ปลุกพลังเนี่ยตันกันหมดแล้วนะสำหรับคนที่เปิดได้ตรงนี้นะเรื่องของจินไฟเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับมันเป็นการขโมย buff ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเอาเจ้าจินไฟเนี่ยไปขโมย buff ด้วย แล้วก็ยังมีในส่วนของการปลดเอฟเฟกต์ลดพลังลงด้วยนะของทางด้านของผีน้อยอ่ะก็สามารถสร้าง damage ให้กับบอสได้นะครับสำหรับตัวจินไฟตัวนี้ อันนี้ต้องรอดูนะว่าเราจะใช้แมวลมหรือว่าฮาร์ปี้เนี่ยทำ damage ได้หรือเปล่า เพราะว่าบอสเนี่ยมันจะมี skill หนึ่งที่ปาโซ่ขึ้นมานะครับแล้วเราต้องมานั่งตีโซ่ตรงนั้นด้วยและโซ่ตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตีไม่แตกเนี่ย damage ที่ทำจากโซ่เนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับเราอาจจะโดนด้วยนะ เพราะว่ามันไม่มีที่ให้หลบอะ skill มันเป็นสีแดงขึ้นเต็ม map เลยครับเราจะโดนจากตรงนั้นเยอะมากที่สุด ก็มันจะโดนไปเรื่อยนะครับ damage ที่ทำได้ก็จะคูณไปเรื่อย ยิ่งถ้าเกิดว่า monster เราตายแล้วด้วยเนี่ยก็จะคูณ damage เข้าไปอีกนะครับสำหรับ monster ตัวนี้ ตัวต่อไปก็นี่เลยครับจินน้ำเลยใกล้ๆกันเลยจินน้ำนี่ก็เพิ่งมีกิจกรรมไปไม่นานมานี้นะครับแล้วก็ยังคงอยู่ด้วยนะล่าสุดอีก 10 วัน ใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยมาทำด้วยนะครับมันเป็นกิจกรรมฟรีนะทุกคนน่าจะทำกันได้แล้วก็หาของกันไม่ยากนะครับผมใครที่เก็บแต้มไว้ตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยก็คงจะมีแต้มตรงนี้เยอะเหมือนกันจินน้ำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งสำหรับการเล่นในบอสดันนี้นะครับผมเพราะว่า skill จินน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับพิกซี่ลมเลยก็เรียกได้ว่าถอดแบบออกมาใกล้ๆกันเลยครับแต่ว่าพิกซี่ลมเนี่ยจะมีทางด้านของเพิ่ม def ลด def แล้วก็เพิ่ม ATK แล้วก็ลด ATK นะครับอันนี้คือมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าทางฝั่งของจินเนี่ยจะเพิ่มทางด้านของเลือดให้ด้วย ใครที่แบบอัพเต็มหมดแล้วนะครับ skill ตันหมดแล้วเนี่ยก็จะทำให้จินน้ำเนี่ยโหดขึ้นมาได้นะครับส่วนเรื่องสาย damage เนี่ยจะเป็นแมวลมหรือว่าฮาร์ปี้มืดก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่ามันจะสามารถต่อยบอสได้หนักแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีแวมลมแล้วก็เอาเจ้าแวมลมเนี่ยมาใช้เลยนะครับ damage นี่ฟูฟ้าแน่นอนนะส่วนสายแท้งเนี่ยแนะนำให้เป็นคิเมล่าน้ำก็ได้นะครับใครที่ยังไม่ได้ปั้นก็ไปลองปั้นดูนะครับผมแทงได้ดีมากๆเลยนะครับถ้าใครที่ไม่มีสายแท้งเอาตัวนี้เข้าไปได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คงจะเป็นกรุด้าแสงนะครับในกรณีที่กันเหนียวไว้นะ เพื่อนตายครับสามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้ แล้วก็ยังมีหลายตัวนะครับที่ผมยังไม่ได้พูดนะอาจจะลองมาปรับใช้กันดูก็ได้นะครับ อย่างเช่นอเมซอนแสงหรือว่าพวกพีทไฟอย่างเงี้ยครับมีเอฟเฟกต์อมตะอย่างเงี้ยครับอาจจะช่วยเราได้เนาะก็ลองปั้นดูนะครับผมเดี๋ยวรอที่ 23เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงพร้อมกันเลยสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ